ถ้าแบบขวดสเปรย์สิ อีโกกสิผสม น้ำหมักหนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนเลยนะจ๊ะ เพราะว่าให้พ่อบ้านฉีดผู้เดียวคือสิบ่ไหวเพราะว่า ปวดหลังเนาะจ้ะ ซั่วสิ ซั่วสิฉีดแล้ว อันนี้เราเอาแบบเข้มข้น น้ำหมักหนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนนะจ๊ะ ทำกัน ใส่น้ำหมักเท่าไรก็ใส่น้ำส่ำนั้นนะจ๊ะ ฉีดเป็นแถวเดี๋ยวมันจะหลง อันนี้แบบเข้มข้นเราบ่ต้องฉีดหลายคือของพ่อบ้านฉีดนะจ๊ะ คันเป็นถังแบบนั้นมันก็ มันก็เจือจางบ่เข้มข้นอีโกก็จะใส่ สองฝาหรือประมาณ ยี่สิบสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพู้นเนาะจ้ะ แต่ว่าเรา รีบร้อนตามเวลานะคะ บ่รู้ว่าฝนสิมาตอนไหนนะจ๊ะเราต้องฟ้าวเลยต้องฉีดช่วยกันจ้ะ นี่เราฉีดแบบ ขวดสเปรย์ ผสมน้ำหมักหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เฒ่าแก่ก็บ่มาใส่ปุ๋ยให้เนาะจ้ะ น้ำหมักของเราก็เป็นแค่ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง เป็นวิตามินให้ต้นยางเนาะจ้ะบ่แม่นธาตุอาหารหลัก มาลองมึงจ้า ถือว่าเป็นแปลงทดลองเนาะจ้ะ เป็นแปลงทดลองไปเลยว่าบ่ใส่ปุ๋ยเม็ดบ่ใส่ปุ๋ยเม็ดบ่ใส่ธาตุอาหาร หลักเลยธาตุอาหารหลักสามตัวบ่ได้ใส่เลยแล้วก็เราใส่แต่น้ำหมักอาจารย์ต้นมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ถือว่าเป็นแปลงทดลองไปเลยจ้า ต้นนี้ก็ตาย ฉีดไว้ให้มันชื้น ถือว่าเป็นแปลงทดลองไปเลย มาเบิ่งผลกันเลยจ้ะว่า ใส่แต่น้ำหมักชีวภาพ อาจารย์ต้นนี่ ยางสิออกดีบ่เพราะว่า เฒ่าแก่คือสิบ่ใส่ปุ๋ยให้ดอกจ้ะทรงคือ อิ่มซิมอยู่ อาศัยน้ำหมักที่เราซื้อมาใช้เองนี่แหละ พี่โกกจะอัปเดตให้เบิ่งนะจ้า ว่าจะเป็นจั่งใดยางสิออกดีบ่ เพื่อนๆรอติดตามนะจ้าผู้ใดที่สนใจ เดี๋ยวอีโกกสิรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า